เทคนิคการแก้ปัญหาปุ่มกดทางด้านซ้ายมือไม่ทำงานนะครับผมไปดูกันนะครับวิธีแก้ไขนะครับ ชมคลิปวิดีโอจบฝากกดหัวใจฝากกดติดตามฝากกดแชร์นะครับเพื่อไม่พลาดเทคนิคดีๆนะครับผมเลือกไปที่ใบสมัคร เลือกไปที่การตั้งค่ารถยนต์ เลือกไปที่การตั้งค่ารถยนต์ การตั้งค่าจากโรงงานนะครับ และการตั้งค่าจากโรงงานนะฮะใส่รหัสหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดแล้วกด confirm นะครับ แถบทางด้านซ้ายมือนะครับ เลือกไปที่ Touch Study แถบทางด้านขวามือเลือกไปที่ Touch Study ตรงกลางนะครับ เลือก Touch Study เลือกกด Start นะครับ ให้เรากดปุ่มที่ตรงกับบนจอนะครับ กับแถบทางด้านซ้ายมือให้ตรงกันนะครับ เช่น นี่นะครับ power on off แล้วกดไปที่แถบด้านซ้ายมือนะจะกลายเป็นสีเขียวนะฮะ ปุ่มอื่นก็ทำแล้วเช่นเดียวกันนะครับ ให้ครบทุกปุ่มนะครับ จากนั้นให้กด End นะครับ จากนั้นเรื่องกด back ย้อนกลับหรือกดปุ่ม home ได้เลยครับอย่างนี้ นี่นะครับ ก็สั่งการได้ตามปกติ